ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงจุดพลุแถวๆนี้นะครับ คาดว่า นั่นไงพี่ทูมาจริงด้วย <laughs> โอ้
โดยการบุกรุกนะครับ งั้นก็มา
พี่จะบุกรุกอะไรผมก่อน
เร็ นายอยู่ที่ไหนฉันอยู่หน้าบ้านนาย
สวัสดีครับ ผมอยู่ใต้บ้านผม ผมกำลังไป
โอ้พระเจ้าช่วยว้าวเปิดประตูให้ฉันทีสิฉันเข้าบ้านนายไม่ได้
ได้เลยครับ ผมเปิดประตูให้นะครับ
ครับผมโอ้
อ่าพี่อยู่ประตูไหนครับเนี่ย อ๋อ ประตูนี้เนาะ
อ่าขึ้นมาแล้วใช่ไหม
อ่า สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับอารีนา
มีอะไรให้รับใช้นะครับ
ยินดีต้อนรับ
ฮะ
ไม่นายนายต้องเป็นคนยินดีต้อนรับฉันสิใช่ไหมเอาใหม่
อ๋ออ๋อใช่ครับผิดพอผิดพออ๋อสวัสดีครับโอ้ยินดีต้อนรับสู่บ้านผมนะครับ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ว้าวสุดยอดเลยครับอารีนาครับเอ้ยได้ข่าวว่านายเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นเอ่อเศรษฐีทำมาค้าขายร่ำรวยนะฮะมีบ้านหลังใหญ่มีอาณาจักรของนายส่วนตัวเลย
อ๋อ ครับผม ใช่ครับ
จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยทุกคนในไลฟ์เนี่ยทำไมแชทในไลฟ์มันไม่ขึ้นจอก็ไม่รู้แต่ท่านอยากบอกว่าทุกคนในไลฟ์เนี่ยต่างก็เคยอยากจะให้นายเนี่ยพาฉันไปดูรอบๆบ้านของนายหน่อยนายพอจะมีอะไรที่ไม่
โอ้
spoil และให้ฉันไปดูบ้างได้บ้างไหม
อ๋อได้เลยครับ ต้องต้องถามว่า
โอ้
พี่ไม่เคยเห็นอะไรดีกว่าครับ
เอาเป็นว่าไอ้ตรงโซนบ้านเก่าเนี่ยพี่น่าจะเห็นมาหมดแล้วอะครับ
อ๋อ ได้เลยครับ
ครับผมมาเลยครับ
อ่างั้นงั้นงั้นพี่ตามผมมานะครับอ่าเราเดินข้างนอกกันดีกว่าครับ
พาไปดู อ่าโอเคครับผม
อ่าเพราะว่าตรงนี้พี่น่าจะเคยน่าจะเคยเข้าแล้วโอเคนึกว่าจะเปิด
อ๋อ นายนายปิดประตูใส่ฉัน
อ๋อผมผมไม่ได้ตั้งใจครับผมขอโทษ
งั้นเหรอ อ๋อโอเคครับโอเคไม่เป็นไร
อ่า อันนี้ก็จะเป็นโซนที่อ่าร้านอ่าของพี่นะครับที่ผมไปซื้อละจากทูถาวรมานะครับ
โอ้ โอ้ว้าวนี่เป็นร้านที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สวยงามจริงๆนะ
ใช่ ใช่ครับก็ตรงนี้ผมก็จะเอาไว้แบบดูทีวีนอกบ้านแล้วก็ดูเสร็จก็แบบกินข้าวล้างมือล้างจานตรงนี้ได้เลยนะครับนี่
ครับผม วีทนมากเลยนะครับโดนฝนก็ไม่พังนะฮะ
ใช่ครับโดนมาหลายวันแล้วครับอ่าเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้จะเพิ่งเสร็จใหม่นะครับอ่าพี่กระโดดมาตรงนี้นิดนึงนะครับ
ครับ กระโดดมาแล้วครับ
โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนใหม่อ่าของบ้านเรานะครับ ก็คือ
โอ้
เป็นโซนแบบว่าสุสานนะครับ
ว้าว
น่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะครับนะ
โอ้ว้าว
นี่ก็จะมีวิญญาณ
สุดยอดไปเลยครับ
ที่มันผุบผุบโผล่ได้ด้วยนะครับ
โอ้ว้าววิญญาณกระโดดครับข้ามมาเลยครับกระโดดข้ามมาเลยครับ
นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ่าตรงนี้จะเป็นทางเข้าครับผม
ครับ
เป็นทางเข้า
โอ้
ที่พี่ก็น่าจะเข้าได้นะครับ พี่มีธนูหรืออะไรที่แบบยิงได้ไหมครับ
อ๋อมีครับมีครับ
อ๋อพี่พี่ยิงไปตรงนั้นนะครับ ตรงเนี้ย
อ๋อโอเคมันเปิดแล้วอ๋อไม่ใช่
แต่ของผมมันเป็นมันยังไงของพี่มันน่าจะยิงค้างอ่า
อ๋อโอเคครับ
นั่นแหละครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นประตู
นายใช้อะไรอะทำไมฉันยิง แล้วมันถึงเปิดได้
อ่า
นายใช้อะไร
ผมใช้อ่าอ่าผมใช้เป็นอ่าแป้นเหยียบครับผมนะแป้นเหยียบเวลาโดนแช่เวลาโดนลูกธนูยิงมันจะ
อ๋อแป้นเหยียบเหรอครับ
มันจะมันจะพุบครับผมมันจะพุบ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าแท่นบูชาอ่าเป็นแท่น Herobrine
โอ้นี่มันแท่น บูชา Herobrine นะครับ
ใช่ครับนะก็วันหนึ่งอาจจะมี Herobrine ผุบมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นฟาร์มปั๊มครับผมเป็นฟาร์มปั๊มหิน
โอ้ปั๊มปั๊มปั๊มผู้เดๆเลยนะ
ปั๊ม จะปั๊มเลยครับผมกูเดเดอันนี้ก็จะเป็นถ้าเกิดสับสวิตช์มันก็จะเปิดประตูแล้วก็มันก็จะเริ่มการปั๊มหินครับผม
โอ้ สับสวิตช์นี่ต้องใช้แบบอีโต้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ถ้า
แล้วก็วางบนเขียง
ใช่แล้วแต่ก็แต่ยืมอย่าลืม
แล้วก็
subscribe ช่อง Two Faster นะครับ
โอ้โฮ
อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของ
ทำไมต้องย่อตอนเข้ามาด้วยครับ
มันน่ากลัวครับผมตรงนี้คือเราใช้ระบบที
อ๋อ
เอ็น ที ในการเก็บเกี่ยวครับผม
โอ๊ยจริงเปล่านี่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เกี่ยวในการเก็บเกี่ยวครับในการเกี่ยว เฮ้ยไฟข้างบนมีกระพริบๆด้วยอะครับ
ก็ เออใช่ครับเป็นสถานะบอกว่าเราเปิดเครื่องปั๊มอยู่นะครับ
อ๋อแบบว่าสถานะมันก็จะบอกว่าโสดหรือว่าไม่โสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ก็คือเนี่ยอย่างสถานะขึ้นแบบนี้ก็คือ
อ๋อ
อ่ามีกิ๊กครับผมนะ
อาหมายถึง
อ่า
Arena ใช่ไหมครับ
อ่าอ๋อ Too Faster นะครับอ่าอย่าลืมฟังแม่โบนะครับทุกคน
อ๋อเฮ้ยไม่ได้นะครับเรื่องนี้ต้องเก็บไว้เงียบๆครับเดี๋ยวแม่โบได้ยินนะครับ
อ่ามาในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มปั๊มอีกอันหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่าเป็นฟาร์มปั๊มฝาแฝดกันเลยครับผม อ่าอ่าพี่ทูเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ๆครับฝาแฝดเหรอครับโอ้โฮเป็น Twin Tower นะครับ
อ๋อใช่ครับเป็น
ครับ
Twin Tower ครับผม
ครับพี่เป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่ง
โอเคเอ่อที่ต่อไปนะครับ
ครับผม นะครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นวิหารนะครับก็คือ
โอ้โฮไม่คูณด้วยนะครับไม่บวกด้วยนะครับ
อ่า แล้วก็เราจะมีแยกเป็นสี่ทางครับผม
อ๋อได้เลยค
อ่ามาทางนี้ก่อนเลยแล้วกัน
รับนำไปเลยครับทางที่หนึ่งครับ
อ่าอ่า
ทางไหนครับนี่
อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นแบบว่าสิ่งก่อสร้างแบบลางๆนิดนึงนะครับมีการ
สิ่งก่อสร้าง
ใช่ครับแต่ว่า ถึงมันจะร้างแต่ตรงนี้มันก็เป็นอ่าสวนสนุกของ เหล่าสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ร้างๆ อันนั้นมันคือ
อันนี้คือแกะแกะเล่นโยโย่อยู่ครับผมอันนี้
อันนั้นมันคือ ไม่จริงๆแล้วมันกำลังเล่นบันจี้จัมป์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับมันคือบันจี้จัมป์
ไอ้ที่มันผูกขาแล้วก็ดิ่งพสุธาลงมา
อ่าตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรตรงนี้จะเป็นตกแต่งแบบว่าเป็น เป็นป่าไม้ที่แห้งแล้วนะฮะ อ่า พี่ทูยังอยู่ไหมครับ
โอ้เป็นป่าไม้แห้งแล้งนะครับไม่ใช่แห้งแล้วยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ฉันยังอยู่นะ
โอเคครับ
โอเคครับ
stream พี่ไม่หลุดได้ไงครับเนี่ย
โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับ เฮ้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับทำไม stream กูไม่หลุดนะครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเฮี้ยนๆนิดนึงนะครับ
ใช่ครับโอ้เฮี้ยนมากเลยครับ
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบว่า
โอ
มันจะ มันจะแบบทุกคนมามารวมญาติกันตรงนี้นะครับ
้ โอ้ พระเจ้าช่วย
พระเจ้าสวย
สุดยอดไปเลยครับ
สวยเฉย
พระเจ้าช่วย <chuckles>
โอเค
อยู่ราชวงศ์สิงห์
สิงสัง
เป็น เป็นผี
เป็น
จีน ผีจีนพระเจ้าช่วย
พีจี พระเจ้าสวย อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าพี่แบบว่าไม่ได้เข้าในเทศนะ พี่อาจจะแบบมองทะลุลงไปได้นะครับ เอาหน้าจุ่มแล้วก็มอง มันจะเป็นกระจกครับผม
ครับ อ๋อ โอ้ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ก็คือวิหารนี้มีความลับครับผม
โอ๊ย ความลับนะครับ
ใช่ครับ แต่ถ้ามีความลับ
มีความลับที่อยู่ในใจ
พี่สังเกตได้ว่า เออสี่
ครับ
สี่เขาเรียกว่าสี่เสา
ครับ
พี่เห็นว่า เอ่อ วิหารนี้มีเสียงหมดสี่เสา
เดี๋ยว
แล้วตามเสาเนี่ยมันจะมีแบบว่าเนี่ย
ครับผม
เป็นคันโยกครับผม
ครับผม
อ่า
โยกเข้าไปให้มันหลุดโลกนะครับ ครับผม
ถ้าลองโยกดูมันก็จะเป็นแบบว่า มันก็จะมีเสียงแบบพิสตันนะครับ
โอ้ คริสตัลนะครับ
ทำให้รู้ว่า ที่นี่มีกลไกประตูอีกแล้วครับผม น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ
โอ้
อ่า
โอ้
ตรงนี้มันก็จะเป็นประตูครับผม
วงจรเกิดขึ้นเร็วมากครับ
อ่า ผมปิดประตูสักครู่นะครับ
โอ้ว้าว
อ่า พี่จะสังเกตได้ว่ามันมันยังมันมืดมากครับ
มืดมากครับ
อ่า ผมจะทำการเปิดไฟพี่ดูนะครับ
ใช่ครับ
อ่า เราจะใช้พลุนะครับในการจุดไฟนะครับผม
ครับ
นะ
ว้าว ใช้พลุจุดไฟด้วยครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
ว้า
อ่า ไฟมันก็จะติดนะครับผม
ว
อ่า ที่นี่ก็จะเป็น
ไฟติดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ว้าว สุดยอดไปเลยครับ
อ่า ใช่ครับ อ่า แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะครับ อ่า
ครับผม
ตรงนี้ก็จะมีทางลงนะครับ ทาง
เป็นคุก
อ่า ใช่ครับ เป็นคุกครับผมนะ
โอ้ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับการขังไอ้
ก็คือ
Gucci Guy นะครับ เพราะว่าไอ้ Gucci Guy มันชอบกินเด็กนะครับ
เอ่อ และยังไม่พอนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี อ่า ทาง ทางลับอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือตรงบัลลังก์นี้นะครับ
โอ้โฮ นี่แบบเป็นบ้านที่ลับ ม ลับบ่อยมากนะครับน่าจะแหลมเฟี้ยวเลยนะครับตอนนี้
ครับผม นะ
โอ้ สุดยอดไปเลยครับโอ้ ตรงนี้มันเป็นบ้านที่สวยงามนะครับ
อ่า ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของผมอีกอันหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับผม
อ่า นี่ก็จะเป็นจุดแรก
แล้ว
เอ็น พี ซี
มีนี่ด้วยครับ อ๋อ เอ็น พี ซี เต็มไปหมดเลยครับ
แล้วก็เราจะมีนี่ครับ นี่
ครับ
สเกเลตันครับผม ที่แรมากๆครับผม
เอาไว้ทำอะไรอะครับ
เออ มันเป็นของของแรครับ
ทำไมครับ?
เพราะว่าอันนี้มันเป็นการ เอ่อ generate เป็นเขาเรียกสุ่มเกิดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยครับ
ไม่ใช่ว่าแบบน้องอาจจะของตกตาย อะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้ว Skeleton มาเก็บไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ ไม่ <laughs> อ๋อ ไม่ใช่ครับ คือ คือผมแบบว่าดีกรีเป็น เป็น Netherite อะครับ
อ๋อ อ๋อ ดีกรี Netherite โอ้ สุดยอดนะครับ
อ๋อ
คนรวยนั่นเองครับ
นี่ก็ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมี นี่ครับ ก็จะเป็น
โอ้
แผ่น แผ่นตู้เพลงนะครับ ก็พอเปิดเพลงปุ๊บนะครับ
โอ้ตู้เพลง
มันก็จะเปิดประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมเอาไว้ฟาร์มมอนนะครับ ก็คือพวก เอ็น พี ซี พวกนั้นนะ ก็คือผมเอามาจาก
อ๋อครับ
ฟาร์มตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถปิดไฟได้นะครับ แบบนี้
อ๋อแล้วมอนก็จะเกิดเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะมาฆ่าฆ่าฆ่ามอนใช่ไหมครับ
แล้วผมก็มาหา ใช่แล้วก็ลาก เอ็น พี ซี ออกไปข้างนอกครับผม
ครับผมสวัสดีแม่โบกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีแม่โบนะครับอ่าทุกคนอย่าลืมฟ้องนะครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยไม่ฟ้องสิครับ
ฟ้องอะไรหรอ
<chuckles>
ดูด้วย
อู้นี่คือ map อย่างนั้นเหรอครับ
อ๋อใช่ครับอันนี้จะเป็นโต๊ะโต๊ะประชุมที่เอาไว้ดูแมปครับผม
เอ้ยอะไรกัน
โอ้นี่มัน map นั่นเองนะครับใหญ่มากเลยครับวันนี้เรามาทัวร์บ้านอารีนากันนะครับ
เหมือนแต่
โอ้ยบ้านสวยมากเลยอ่ะ
ยังครับ
เอา
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นคลัง
ไปไหนต่อครับ
เออมั่วเราถูกแล้ว
คลังทองนะครับ
อันนี้เป็นฟาร์มทองเหรอครับ
เป็นไม่ใช่ครับเป็นเป็นเหมือนเป็นคลังทองครับผม
อ๋อคลังทอง
คือตอนแรกมันจะปิดอยู่ประมาณนี้ครับผม อ่ามันจะปิด
ดีครับดีครับ
มันจะปิดอยู่อ๋อโอเคมันปิดอยู่อย่างนี้นี่เองครับ
ใช่ครับ อ่าแล้วเราก็กดรหัสเพื่อเปิดนะครับ
อุ้ยอารีน่าขยันจังเลยอ่ะไม่เหมือนพี่ทูเลยอ่ะ
เราจะไม่จำรหัสนะครับ โอ้โหใจเย็นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ก็คือจริงๆมันต้องกดรหัสอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมต้องเปิดรหัสให้กด
ต้องกดอีกรหัสเหรอครับนี่
ใช่ครับข้างในนั้นจะมีรหัส
โอ้ มีรหัสซ้ำอีกทีในรหัสด้วยเหรอครับโอ้นี่มันรหัสเซปชั่นครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเขาเรียกอินเตอร์ล็อกสอง
แล้วก็ กดตรงนี้ครับผมแล้วก็บ๊ายบายครับ
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ลงด้านล่างครับ
โอ้โห
อ่าอันนี้ก็จะเป็นคลังทองนั่นเอง
แล้วซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปไหน
โอ้เป็นคลังทองนั่นเองครับ
ใช่ครับก็มีทองจำนวนมากเลยครับ
ขโมยได้ไหม
pickaxe พร้อมแล้วครับ <chuckles> โดนโดนอารีนาเสียบนะครับ <chuckles>
<laughs>
อ่าปรุงยาครับผม
ปรุงยาโอ้ปรุงยานั่นเองครับ
ใช่ อ่าก็จะสามารถเลือกตรงนี้ได้ว่าจะแบบใส่
สุดยอดมากเลยครับ
แล้วสวยมากเลยมีคนเอ็มชาแนลบอกสวยมากสวยจัง
เป็นอะไรนะฮะ
ใช่ครับ
เออบ้านเขาดูไฮโซเนาะ
ใช่
แล้วเธออะ
ฮะเราเป็นโลโซไง <chuckles> ใจสั่งมา
สมมุติจะเอายาอะไรก็กดได้เลยครับ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
ทีนี้ครับ
อันนี้ก็
โอ้นี่คือทางออก
โอ้โห
ทางออกอีกทางหนึ่งเหรอครับ
ถ้าเปิดยังเท่เลยอ่ะ
เอ่อ นี่เป็นฟาร์มอีกแล้วครับ
อันนี้คือฟาร์มอะไรครับ
นี่เป็นฟาร์มฟาร์มแบบว่าตรงนี้มีมีหลายฟาร์มครับตรงนี้จะเป็นอ่าฟาร์มน้ำผึ้งครับ
อ๋อฟาร์มน้ำผึ้งเหรอครับอันนี้ slime farm ด้วยครับ
ใช่มัน อันนี้ก็เป็น slime farm ครับผมนี่
อ๋ออันนี้เป็น slime ช้างอยู่ตรงนี้นี่เองครับ
สลามคืออะไร
ใช่แล้วครับ
ก็ตัวเขียวๆอะครับ slime เขียวๆนะครับตัวนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นฟาร์มทองผิดกฎหมายนะครับ
เอ้ยฟาร์มทองผิดกฎหมายด้วยเหรอครับมีมีฟาร์มทองถูกกฎเอ้ยไอ้ไอ้นั้นมันคลังทองนี่ครับใช่ไหม
อันอันนั้นคลังทองอันนี้ก็คือฟาร์มที่เอาไปเก็บในคลังทองอีกทีครับ
โอ้ฉันเห็นนายแอบปั๊มเพชรนะครับ
ไหนครับ อ๋ออันนี้อันนี้เพชร
ถ้าฉันเป็นตำรวจนี่ฉันมาจับนายนะครับ
เพชรเก่าครับอ่ะเก็บก่อนนะครับ
เออ เพชรเหรอโอเคครับ
<laughs> เออเนี่ยแล้วถ้าอารีนาไม่อยู่มาขโมยได้ไหม
<laughs> ดีกว่า
โอ้ย <chuckles> อะไรนะแม่โบพูดอย่าทิ่มกูสิ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับ
<chuckles> โอเคครับ
<laughs> ทำไมอะ
สุดยอดเลยครับไปครับ
อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่าตรงอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรตู้สมุดนะครับก็มี
อ่า
ทางเข้าอีกนิดนึง นะครับ
โอ้โหย
อื้อฮือทุกอณูอะครับ
ดีอ่ะ
ทุกซอกทุกมุม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นวงจรปรุงยาอันเมื่อกี้นะครับ ข้างหลัง
อ๋อ วงจรปรุงยานะครับ
แล้วเราไล่อารีนาออกจากบ้านได้ไหมแล้วเราก็ยึดบ้านเขาได้ไหม
<chuckles> อย่า อย่า Arena
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้ยอมให้กู
โอเคโอเคอ่าอันนี้จะเป็นฟาร์ม
ครับ
Nether Wart ครับ เป็น เอ เอฟ เค
อ๋อ อันนี้ก็ต้องกดคลิกซ้ายค้าง เอ๊ย เอ๊ย กดคลิกขวาค้างไว้ คลิกซ้ายค้างไว้ใช่
เพื่อ
ใช่ครับ
ไหมครับ
เพื่ออะไรอะ
โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ มันเป็นกลไกของมันนะครับ
พี่ทูเปิดไฟหน่อยมันมืด
ฟาร์มแมงมุมครับ ตรงนี้
อ๋อ ขนแมงมุม โอ้ นี่คือ spawner แมงมุมนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ เป็นแมงมุมตัวเล็ก ตัวเล็กๆ ปิด
โอ้ ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ
นี่ครับ
เกิดแล้วนี่ครับ
อ๋อทำไมมันมืด
อ่า ก็จะมีระบบเปิดปิดไฟครับ ตรงนี้
โอ้ สุดยอดมากเลยครับ
ก็จะมีสองฟาร์มติดกันเลยครับ ตรงนี้ มีสอง
โอ้
สอง spawner มันติดกันก็เลยลากมารวมกันเลยครับ
แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็น เอ่อ อะไรนะ เป็นเป็น
Abandon
Abandoned Mineshaft
ใช่ครับ แล้วก็
อืม
มันจะมารวมกันตรงนี้ครับผม
ครับ
แล้วก็สามารถฟาร์มเวลได้
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นทางกลับบ้านนะครับ อาจจะยากนิดหนึ่ง
อืม โอ้เป็นทางกลับบ้านที่ต้องกดปิดอย่าง
ผมชิด
อย่างดีนะครับ มาไงเนี่ย อ๋อ มาทางนี้นั่นเองนะครับ ยัง ยังย่อลงไปอีกเหรอครับ ขึ้นมาสิครับ
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน มันก็จะทะลุบ้านเก่าของเรานะครับ ตรงนี้
อ๋อเก่านะครับผม ในที่สุดแล้วกลับบ้านเก่าแล้วนะครับ
อ่า
แต่ฉันจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ฉันได้เห็นความลับนายอย่างหนึ่งครับ
เออ
จ้อง จ้องเข้ามาในตาพี่อะไรนะ
จะ พี่เห็นอะไร
พี่จะบอกอะไรให้อย่างหนึ่ง พี่ได้เห็นว่าน้องได้ปั๊มเพชรแล้วนะครับ Arena <chuckles>
เออผมผมให้ครับพี่
และถ้าเกิด โอ้ ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ
โอเคครับ
พี่จะบอกว่า
ข้าวปิดปาก
พี่ ถ้าเกิดว่าพี่ได้รับเลือกเป็น Mayor ของเซิร์ฟนี้นะครับ พี่จะแบนไม่ให้ทำการปั๊มเพชรนะครับ แต่คนที่ปั๊มเพชรจะต้องติดคุกนะครับ
อุ้ย แต่
ถ้านายแน่จริง นายก็ต้องมาแข่ง Mayor กับเรานะครับ
โอ้ ได้เลยครับ ถ้าผมเป็น mayor ผมจะ อ่า แจกเพชรครับผม
โอ้ นาย
คิดว่าไงครับ
นายนี่มัน <chuckles> นายนี่มันโกงการเลือกตั้งนี่นาครับ
Pay to win
ไปดูก็
โหวต Arena ครับผม กดสิบครับผม
เฮ้ย Vote to Faster นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคน โอเค ขอบคุณ Arena มากเลยนะครับ
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
ที่ได้พามาดูทัวร์บ้านนะครับ ในวันนี้นะครับ
ครับ
ครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวพี่ขอเอาเพชรนี้ไปเก็บก่อน เอ้ย ไม่ได้ครับ เพชรนี้เป็นเพชรผิดกฎหมายนะ เราต้องยึดมั่นในศรัทธาของเรานะครับ